สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขง จะพาพ่อแม่พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวเรือจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าก๋วยเตี๋ยวเรือ ผักของเรามีถั่วมีสลัดจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือใส่ลูกชิ้นใส่ เนื้อจ้ะก๋วยเตี๋ยวเรือใส่เนื้อ นี่จ้ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้ะเต็มถ้วยอ่างยางอยู่จังไดสิกินหมดสงสัยจะบ่หมดอีกจ้ะมื้อนี้ มันเป็นซองนะจ้ะ อันก๋วยเตี๋ยวเรือแบบสำเร็จรูปซองละ3 ยูโรกว่าจ้ะ ซื้ออยู่ร้านไทยจ้ะ คิดอยากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝรั่งฝั่งโขงนึกอยาก เฮ็ดกินเองกัน ส่วนสิเครื่องครบแล้วก็ มันหลายบ่มีไผกินนำจ้ะ กินอยู่ผู้เดียวก็เลยแบบไปซื้อแบบสำเร็จมาเลยจ้ะเป็นซอง มาลองกินเบิ่ง แซ่บคือกันจากก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามา ก๋วยเตี๋ยวเรือชามใหญ่ลูกชิ้นเป็น ลูกๆ ซีมเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแซ่บอยู่ มาได้จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าแซ่บๆด้วยกันแซ่บเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ซ่อนวางไว้นี่วะไว้ซดน้ำ แซ่บจ้ะ เฮ็ดกินกับหมอใหญ่ก็บ่มีไผกินนำซื้อเอาเลยจ้ะมื้อนี้ เป็นซองสำเร็จรูปคือมาม่าน่ะจ้ะ แซ่บ แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองกินหยังก็แซ่บคือเก่าจ้ะ บ่คือของสดปานใดก็หั้งแซ่บจ้ะ โดนๆได้กิน ซดน้ำ ซดน้ำแซ่บๆจ้ะ ผักสลัด หนีบตั้งแต่ลูกชิ้นคือสิแล่นหนีแท้ เสียบเอาเลย เนื้อกับลูกชิ้นเฮาเอามาใส่เอาจ้ะ เฮาก็มาปรุงรสแหน่หน่อยนึง คันไผบ่มักปรุงนี่ใส่เครื่องเขาแซ่บเลยจ้ะ ใส่เครื่องคือมาม่าแล้วแซ่บเลย มีหลายอย่างจ้ะ แล้วนี่เขาก็หาเอามาขาย หลายอย่างคือเมืองไทยแล้วหากินง่าย อิหยังออกใหม่นำเมืองไทยเขาก็เอามาขายจ้ะ ผังแพงแหน่หน่อยนึงซื่อๆ คือจั่งอันก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ก็ห่อละ 3 กว่าจ้ะ ห่อน้อยๆ เท่าๆ ห่อมาม่าล่ะ แต่มันยังแซ่บจ้ะ จ้ำผักหลายๆ สดๆ แซ่บ รสชาติแซ่บดีเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดมา ซดน้ำเป็นน้ำจั่งแซ่บ คำใหญ่แท้ ลูกชิ้นกับเนื้อใหญ่ๆ บ่ได้ผ่า ผักสลัดอ่อนเฮาแซ่บ บ่ได้กินมาโดนแล้วจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ขนาดบ่ได้ใส่พริกเด้อจ้ะ เพิ่นปรุงมาเผ็ด นัวแซ่บ ฝรั่งฝั่งโขงมักหวานมาใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลกับน้ำปลาหน่อยนึงจ้ะ แซ่บจ้ะ ผัก พอแก้ขัดหายอยากได้อยู่จ้ะ ไปหาซื้อมากินลองเบิ่งเด้อจ้ะ สำหรับคนต่างแดนจ้ะ กินสดๆ บ้านเฮาคือสิแซ่บนะ ตักยากแท้จ้ะ หาผักสลัด ผักดอง กินจนหมด เกลี้ยงจ้ะ หมดละ เหลือแต่น้ำกับอันเนื้อ เบิดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มันนี่กินเก่ง เหลือแต่น้ำ เบิดคัก จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงพาพ่อแม่พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า อร่อยสำหรับคนต่างแดนละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า แบบสำเร็จนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของฝรั่งฝั่งโขงนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฮักแฮงแพงกันตลอดไปจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่คอยส่งกำลังแรงใจให้อยู่เรื่อยมานะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ที่คอยดูคอยเบิ่งคอยแยงฝรั่งฝั่งโขงมาถึงทุกวันนี้จ้า ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะ วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ